สวัสดีค่ะทุกเพื่อนทุกคน พบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอร โมกศรี และผองเพื่อนค่ะ เกมวันนี้นะคะมันมากค่ะทุกคน ลุ้นและกดดันสุดๆเลยนะคะ กองเชียร์เวียดนามเนี่ยล้นสนาม เสียงเชียร์กระหึ่มนะคะ สร้างความกดดันให้ไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต้มสูสีนะคะ หืดขึ้นคอเลย แต่ก็เป็นไทยนะคะที่ชนะไปได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 22 ต่อ 25 25 ต่อ 20 28 ต่อ 26 และ 25 ต่อ 17 ค่ะ โดยเซตแรกนะคะ ไทยลงสนามประเดิม 6 คนแรก ด้วยบุ๋มบิ๋มชัชชุอร เพียวอัจฉราพร โมเมธนัชชา เอสิริมา แนนทัดดาว ไก่วิมลรัตน์ค่ะ ลิเบโรนะคะ เป็นแป้นปิยนุชและแบมจิดาภา เวียดนามนะคะ ออกสตาร์ทได้ดีกว่าในเซตแรกค่ะ นำมาโดยตลอดเลยนะคะ นำไทยถึง 6-7 แต้มเลย เกมรับเหนียว ส่วนไทยนะคะ เซตนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์บุกดีกว่าเวียดนาม แต่ผิดพลาดกันเองหลายแต้มเลยค่ะ พยายามไล่ตามจนทันนะคะ ในช่วงท้ายเซต แต่สุดท้ายนะคะ ก็เป็นเวียดนามที่ทำได้ดีกว่า ได้เซต 1 นี้ไปค่ะ สำหรับเซต 2 นะคะ ไทยโดนเวียดนามนำก่อนค่ะ แต่ไทยนะคะก็ไล่ตามมาตีเสมอได้ 10 ต่อ 10 ค่ะ และเพียวนะคะก็รันแต้มเสิร์ฟยาวๆเลย เทคนิคอลไทม์เอาท์นะคะ ไทยนำ 16 ต่อ 12 ด้วยลูกหยอดหลังบล็อกของบุ๋มบิ๋มค่ะ เกมนะคะคู่คี่สูสี แต่ก็เป็นไทยค่ะที่ทำได้ดีกว่าในช่วงท้ายเซต ชนะไป 25 ต่อ 20 เก็บเซตที่ 2 นี้ได้นะคะ ตามตีเสมอ 1 ต่อ 1 เซตค่ะ ต่อมาเซต 3 นะคะ เกมคู่คี่สูสีมันมากค่ะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ เซตนี้ไล่บี้นะคะ ไล่เบียดกันมาเลย แต่ก็เป็นไทยนะคะที่เอาชนะเซตนี้ไปได้ 28 ต่อ 26 แบบหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวค่ะ และเซต 4 นะคะ เกมชิลๆค่ะ เวียดนามบอลแรกไม่ดีนะคะ รับพลาดหลายลูก ทำให้ไทยเนี่ยชนะสบายๆเลยค่ะ 25 ต่อ 17 สำหรับภาพรวมนะคะ เกมวันนี้เราเสิร์ฟเสียหลายลูกเลยค่ะ และการรับบอลแรกของเรานะคะ ก็มีปัญหาทำให้เวียดนามเนี่ยเสิร์ฟเอซได้หลายลูกเลย แต่ก็เป็นไทยนะคะที่ประคองสถานการณ์ได้ดีกว่า รับแรงกดดันได้ดีค่ะ เอาชนะเวียดนามไปได้คาบ้านเลยนะคะ ในสถานการณ์ที่กดดันสุดๆเลยค่ะ ทำได้ดีมากๆค่ะ วันนี้นะคะ บุ๋มบิ๋มของเราเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ ยืนยาว 4 เซตเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวกันเลย ช่วยเพื่อนทำแต้มรัวๆนะคะ เพียวเนี่ยในจังหวะสำคัญสำคัญนะคะ ที่ต้องการแต้มก็ทำได้ดีเลยค่ะ โมเมนะคะ หยอดหลังบล็อกสวยๆหลายลูกเลย ส่วนไก่วิมลรัตน์นะคะ ก็มาดีเลยค่ะ ไหลหลังสวยๆหลายลูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไทยเรานะคะยังมีข้อผิดพลาดหลายจุดเลยค่ะ โค้ชนะคะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่ใหญ่กว่าค่ะ วันนี้นะคะถือว่าทำได้ดีมากค่ะ สู้ต่อไปนะคะไทยแลนด์ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำ รบกวนใช้การกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ